รายงานผลการปฏิบัติงาน นางปริวรรณ สิทธิการ ผู้อำนวยการโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ วิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ ขอสรุปผลการปฏิบัติงานในรอบการปฏิบัติงานระหว่างวันที่ หนึ่ง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีรายละเอียดโดยสังเขปดังนี้ ส่วนที่หนึ่ง ผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ในการขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามแผนปฏิบัติการประจำปี งบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยนำโครงการทั้งสี่ฝ่ายงานภายใต้นวัตกรรมการบริหาร อาซิปโมเดล มาใช้ในการบริหารงานนิเทศกำกับติดตาม อำนวยความสะดวก ให้การดำเนินโครงการต่างๆ เป็นไปตามแผนงานโครงการประจำปี ตลอดจนกำกับการจัดการเรียนการสอนมุ่งสู่คุณภาพผู้เรียน โดยมีกิจกรรมหลักที่สำคัญและผลการดำเนินงานดังนี้ ด้านที่หนึ่ง ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่มีแผนปฏิบัติการประจำปีที่ครอบคลุมภาระงานของสถานศึกษา ที่ผ่านความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหลักสูตรทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้เป็นไปตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด โรงเรียนได้ปรับปรุงหลักสูตรเป็นปัจจุบัน หลักสูตรห้องเรียนพิเศษที่ผ่านการอนุมัติให้เปิดห้องเรียนพิเศษจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง มีหลักสูตรว่ายน้ำที่ได้ออกแบบให้สอดคล้องกับพัฒนาการของผู้เรียน และทักษะการเอาชีวิตรอดทางน้ำ เน้นการบริหารจัดการเรียนรู้ โดยการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล รายชั้นเรียน จัดทำข้อมูลสารสนเทศ กำหนดแนวทาง ค่าเป้าหมายของสถานศึกษาในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ส่งเสริมพัฒนากิจกรรมการสอนแบบโครงงาน การสอนแบบ Active Learning บ้านนักวิทย์น้อย การใช้ผังความคิดในการสรุปงาน เสริมสร้างนักเรียนอนุบาลให้โดดเด่น เสริมจินตคณิต ใช้เกมเพลงนิทานในการส่งเสริมการเรียนรู้ภาษาอังกฤษของนักเรียนระดับปฐมวัย เน้นการสอนแบบโฟนิกในการเรียนภาษาอังกฤษ ประสานเครือข่าย เพื่อพัฒนาแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัยและเอื้อต่อการเรียนรู้ให้กับผู้เรียน พัฒนาคุณธรรมจริยธรรม โดยการปลูกฝังความรักในสถาบันชาติ และน้อมนำพระบรมราโชบาย ด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติ การพัฒนาความเป็นเลิศด้านภาษา
เกมการศึกษานะคะ หาตัวอักษรมาเสียบนะคะ เสียบที่มุมนะคะ เสียบที่มุม
Red. Blue. Good. Good boy. Good. My girl. Good.
Everybody, are you ready? Okay, let's go. This is bun.
Phonics sound at.
K E T Cat S A T sat F A T fat P A T pat
Cat by
K A T cat S A T sat F A T fat P A T pat.
So this is Grandma. Good idea. So they packed a nice basket for Little Red Riding Hood to take to her grandma. When the basket when basket was ready, the little girl put on her red coat and kisses her mother goodbye.
สอง ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา ได้บริหารจัดการสถานศึกษาตามแผนงานโครงการที่กำหนด ส่งผลให้ หนึ่ง นักเรียนร้อยละร้อยได้รับการช่วยเหลือดูแลตามข้อมูลสารสนเทศผู้เรียนรายบุคคล สอง ผู้เรียนจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสี่ คน คิดเป็นร้อยละร้อย มีทักษะทางด้านดนตรี นักเรียนชั้นอนุบาลสามารถเล่นอังกะลุงได้ ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่งถึงสาม สามารถเล่นเมโลเดียนได้ ส่วนชั้นประถมศึกษาปีที่ สี่ถึงหก สามารถเป่าขลุ่ยได้ ในการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ สิบเจ็ด ได้รับรางวัลเหรียญทองชนะเลิศการแข่งขันวงอังกะลุง เหรียญทองการแข่งขันเดี่ยวซออู้ เดี่ยวจะเข้ เด็กชายกรวิทย์ฝุ่นเลือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก สามารถสอบเข้าเรียนต่อโครงการพิเศษความสามารถด้านดนตรี โรงเรียนมหาวชิราวุธได้ ผู้สาม ผู้เรียนร้อยละร้อยได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง ฝึกทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ทำให้ได้รับรางวัลเหรียญทอง การแข่งขันโครงงานวิทยาศาสตร์ประเภททดลอง และเหรียญทองโครงงานประดิษฐ์โฟมแปลงร่าง ครั้งที่ เจ็ดสิบเอ็ด ระดับเขตพื้นที่ สาม ด้านการบริหารเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม การใช้นวัตกรรมการบริหาร อาร์ ซิป โมเดล ของโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ มาใช้ในการบริหารเริ่มต้นจากขั้นรู้เข้าใจ Recognize and Understanding the Project ใส่ใจปฏิบัติ Caring Practice เร่งรัดทบทวน Intensive Review ประมวลผลลัพธ์ Processing Result และนำกลับสู่การปฏิบัติใหม่ Performance Review มาใช้เป็นนวัตกรรมในการบริหารของสถานศึกษา สร้างให้บุคลากรต้องเรียนรู้และเข้าใจถึงภาระงานของกิจกรรมที่ตนเองรับผิดชอบก่อนดำเนินการ ส่งเสริมการทำงานด้วยความใส่ใจในทุกขั้นตอนกระบวนการทำงาน ให้ความสำคัญกับกลุ่มเป้าหมายและผู้เกี่ยวข้องในการประเมินผลถึงความคุ้มค่าของทุกโครงการ ร่วมสะท้อนคิดถึงผลที่เกิดขึ้นยกย่องผู้ที่สามารถปฏิบัติงานบรรลุเป้าหมาย ถอดบทเรียนสิ่งที่ดีๆนำไปปฏิบัติต่อไป จากการนำกระบวนการบริหารดังกล่าวไปใช้จริงในขั้นตอนการเขียนแผนปฏิบัติการขั้นตอนการปฏิบัติ ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับรางวัล ไอ คิว เอ Awards โรงเรียนประถมศึกษาขนาดเล็กจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และเป็นนวัตกรรมในการบริหารของสถานศึกษาตลอดมา สี่ ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย ในการปฏิบัติงานของสถานศึกษาได้ใช้การมีส่วนร่วมทั้งภายในสถานศึกษาและภายนอกสถานศึกษาในการขับเคลื่อนการทำงาน ส่งผลให้สถานศึกษาได้รับความร่วมมือในการดำเนินกิจกรรมของสถานศึกษามาอย่างต่อเนื่อง และในวันที่ สามสิบ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถานศึกษาสามารถระดมทุนเพื่อจัดซื้อโต๊ะเก้าอี้ให้นักเรียนนั่งรับประทานอาหาร โต๊ะจำนวน ยี่สิบสอง ตัว เก้าอี้จำนวน สองร้อย ตัว ได้งบประมาณทั้งสิ้น หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทถ้วน ห้า ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ส่งเสริมให้ครูและบุคลากรได้รับการพัฒนาตามภาระงานและความต้องการของตนเอง คิดเป็นร้อยละร้อย ในส่วนของข้าพเจ้าก็ได้เข้ารับการอบรม ศึกษาดูงาน ศึกษาหาความรู้ และได้รับเกียรติบัตร ให้เป็นวิทยากรในการถ่ายทอดประสบการณ์ การบริหารกับนักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการบริหารสถานศึกษาจากมหาลัยทักษิณ เป็นอนุกรรมการบริหารกองทุนเพื่อโครงการอาหารกลางวัน ร่วมพัฒนาวิชาชีพในฐานะประธานเครือข่ายศูนย์การศึกษาท่าหินบ่อดานบ่อแดงวัดจันทร์ ประธานชมรมผู้บริหารสถานศึกษาอำเภอสทิงพระ ได้รับรางวัลผู้บริหารสถานศึกษาผู้มีคุณธรรมจริยธรรมดีเด่น และผลงานเชิงประจักษ์ในงานวันครูอำเภอสทิงพระประจำปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และเป็นประธานการจัดงานวันครูอำเภอสทิงพระเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติเพื่อน ส่วนที่สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เป็นประเด็นท้าทายในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ครู และสถานศึกษา เรื่องที่หนึ่ง การปลูกฝังในความรักในสถาบันของชาติและน้อมนำพระบรมราโชบายด้านการศึกษาสู่การปฏิบัติในนวัตกรรมอาซิปโมเดล ร่วมสร้างนักเรียนดีมีความสุข ปลุกจิตสำนึกสู่ความเป็นพลเมืองดี เรื่องที่สอง การจัดการศึกษาเพื่อความเป็นเลิศ Wonderful Student by อาชีพ Model และเรื่องที่สาม เสริมสร้างนักเรียนอนุบาลให้โดดเด่น เน้นแหล่งเรียนรู้ที่ปลอดภัย ใส่ใจคุณภาพผู้เรียน พร้อมสู่ความเป็นเลิศด้วยกระบวนการบริหารอาชีพโมเดล ข้าพเจ้าได้ดำเนินการตามประเด็นท้าทาย ดังนี้ หนึ่ง ได้ศึกษาข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียนรายบุคคล สภาพปัจจุบันปัญหา และร่วมประชุมกับคณะครูและผู้เกี่ยวข้อง เพื่อดำเนินการตามข้อตกลงในประเด็นท้าทายที่ได้กำหนดไว้ สอง มอบหมายภาระงานให้กับคณะครูและขอความร่วมมือผู้ที่เกี่ยวข้อง ร่วมดำเนินการในการพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษาตามประเด็นท้าทาย สาม ใช้การนิเทศกำกับติดตามงานตามประเด็นท้าทายทั้งรูปแบบการรายงานผล การร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ซึ่งผลจากการดำเนินการพบว่านักเรียนมีการเปลี่ยนแปลงด้านการใช้ภาษา เพื่อการสื่อสารภาษาอังกฤษได้ในระดับดี นักเรียนทุกคนมีทักษะทางด้านดนตรี มีนักเรียน หนึ่งร้อยห้า คนที่มีความเป็นเลิศด้านดนตรีและกีฬา นักเรียนระดับอนุบาลมีความพร้อมในการพัฒนาด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา แหล่งเรียนรู้โดยเฉพาะสระว่ายน้ำ ให้บริการนักเรียน โรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ โรงเรียนวัดขนุน โรงเรียนบ้านวัดใหม่ โรงเรียนวัดหนองหอย โรงเรียนวัดโพกลาง และโรงเรียนวัดจันทร์ ตลอดจนชุมชน สัปดาห์ละประมาณ ห้าร้อย คน ต้องขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ท่านผู้อำนวยการธันวาลิ่มสถาพร ท่านรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่ง ท่านรองขวัญตาประสานสงฆ์ ท่านรองจินาภักดิ์มักคุ้น ท่านรองลัคนาเสริมสุข และผู้เกี่ยวข้องทุกฝ่ายตลอดจนบุคลากรและผู้ปกครองที่ได้ร่วมกันดำเนินการพัฒนาการจัดการศึกษาของโรงเรียนชุมชนบ้านบ่อประดู่ ขอบพระคุณมากค่ะ